ชาวตรังมากกว่าร้อยละ 80 นับถือศาสนาพุทธ อีกประมาณร้อยละ 18 นับถือศาสนาอิสลาม ที่เหลือเป็นศาสนาคริสต์และศาสนาอื่นอีกเล็กน้อย ถ้าแบ่งตามเชื้อชาติจะพบว่า ในกลุ่มผู้นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่เป็นคนตรังดั้งเดิม อาศัยอยู่ทั่วไปตั้งแต่พื้นที่ริมเขาและทุ่งราบ ผู้ที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลและเกาะที่มีเชื้อสายมาลายูนั้นนับถือศาสนาอิสลาม คนเชื้อสายจีนส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชนเมืองที่มีการค้าขาย แม้จะต่างเชื้อชาติศาสนาและความเชื่อ แต่ทุกหมู่ในตรังล้วนดำเนินการคล้ายคลึงกันในการจัดงานศพ ยกเว้นพิธีทางศาสนาที่ทำตามข้อบัญญัติหรือความเชื่อของศาสนานั้นๆ เมื่อมีผู้ถึงแก่กรรม เจ้าภาพหรือญาติจะไม่ออกบัตรเชิญ แต่จะพิมพ์ประกาศโดยระบุชื่อผู้ตาย สถานที่ตั้งศพ วันจัดงาน วันฌาปนกิจ และรายชื่อเจ้าภาพพร้อมญาติทุกคน ปิดไว้ตามสถานที่ชุมชนทั่วไป และส่งไปประกาศทางวิทยุท้องถิ่น ญาติมิตรที่รู้ข่าวก็จะไปร่วมงาน เพราะถือว่าเป็นการเชิญแล้ว ที่มาของใบประกาศนี้มาจากกลุ่มคนเชื้อสายจีนที่มาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดตรังรุ่นแรกๆ เมื่อมีผู้ตายก็จะเขียนประกาศบนกระดาษที่หาได้ไปปิดไว้ที่ร้านกาแฟให้ญาติมิตรได้ทราบ เมื่อมีโรงพิมพ์จึงได้เปลี่ยนเป็นพิมพ์แทนเขียน ระยะแรกยังมีทั้งภาษาไทยและภาษาจีน ปัจจุบันมีแต่ภาษาไทย ส่วนคนมุสลิมที่ต้องฝังศพภายใน 24 ชั่วโมง จะมีการทำบุญภายหลัง ก็จะพิมพ์ประกาศในวาระการทำบุญนั้น ความนิยมในการพิมพ์ประกาศสืบทอดต่อมาจนกลายเป็นลักษณะเฉพาะของจังหวัดตรัง ในงานศพจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง การไปร่วมงานศพมักจะพูดกันว่าไปนั่งงานหรือกินงาน ทั้งนี้เพราะนอกจากการร่วมพิธีทางศาสนาและทำบุญแล้ว การไปงานศพถือเป็นการชุมนุมสังสรรค์อย่างหนึ่งในสังคมเมืองตรัง ญาติมิตรผู้ตายและมิตรสหายของเจ้าภาพที่อยู่ไกลกันก็จะได้มาพบปะกันในงานศพ นอกจากนี้เจ้าภาพยังจัดอาหารไว้เลี้ยงต้อนรับทุกๆวัน และจะจัดมากเป็นพิเศษในวันตั้งการหรือวันเข้าการ ซึ่งเป็นวันก่อนวันเคลื่อนศพไปเผาหรือฝัง บางงานจัดให้มีวันเลี้ยงใหญ่ถึง2 วัน คือก่อนวันเข้าการหรือวันเข้าทัพ ผู้ไปร่วมงานจึงได้ทั้งกินงานและนั่งงาน อีกส่วนหนึ่งเป็นการไปช่วยแรง ซึ่งเริ่มตั้งแต่การปลูกโรง จัดพิธีการ ทำครัว จัดอาหาร ยกอาหาร ล้างถ้วยล้างจาน ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นธุระให้แก่กันตามถนัด ตอนเคลื่อนศพไปเมรุหรือสุสาน จะมีขบวนแห่ส่งศพด้วยรถชนิดต่างๆ ทั้งรถยนต์ จักรยานยนต์ และสามล้อ เจ้าภาพจะผูกผ้าสีขาวไว้ที่หน้ารถเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นรถในขบวน ส่วนในชนบทมักจะเป็นขบวนหามศพ โดยผู้ไปส่งจะถือไม้ฟืนไปคนละดุ้นเพื่อช่วยเผาศพ ชาวตรังมีประเพณีถือศีลกินเจสืบทอดกันมา100 กว่าปี คือเริ่มประมาณพุทธศักราช 2447 โดยจัดในระหว่างวันขึ้น 1 ถึง 9 ค่ำเดือน 9 ของจีน หรือราวเดือนกันยายนถึงตุลาคม นับเป็นช่วงเวลาการบูชาเทพเจ้าแห่งดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ตามความเชื่อแบบจีน แต่เดิมจัดที่วัดประสิทธิชัยท่าจีน ภายหลังมาก่อสร้างศาลเจ้าขึ้นใหม่ ที่ทับเที่ยง คือศาลเจ้ากิวอ่องเอีย สร้างเสร็จก็จัดพิธีกินเจที่ศาลเจ้าแห่งใหม่นี้ตลอดมา ในพิธีกินเจจะมีสมาชิกของศาลเจ้าและผู้ร่วมศรัทธามาร่วมละกิจโลกียวัตร บำเพ็ญศีล สมาทาน กินเจบริโภคแต่อาหารผักผลไม้ งดเว้นกิจที่จะทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ซักฟอกมลทินออกจากกายวาจาใจ สวมเสื้อผ้าสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนเริ่มการกินเจ จะมีพิธีเตรียมการหลายขั้นตอน ที่สำคัญคือการยกเสาตะเกียง หรือขี้เต็งโก ซึ่งทำในวันสิ้นเดือนก่อนกินเจ 1 วัน ระหว่างพิธีกินเจจะมีการอัญเชิญเทพเจ้ามาประทับทรงและออกเยี่ยมลูกหลาน ซึ่งแต่ละศาลเจ้าจะกำหนดวันออกเยี่ยมไม่ให้ตรงกัน โดยจัดขบวนแห่อย่างมโหฬารไปรอบๆเมือง ในขบวนจะมีม้าทรงพร้อมกับบรรดาสาวก และรูปประติมาตัวแทนเจ้าอยู่ในเกี้ยว หรือเก้าอี้หามออกเยี่ยมเยียนโปรดสัตว์ไปตามอาคารบ้านเรือน ฝ่ายเจ้าของบ้านก็จะจัดโต๊ะบูชาและเตรียมประทัดไว้จุดต้อนรับ บางทีเจ้าก็จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ โดยใช้ของมีคมเสียบทะลุเนื้อหนัง กลับจากออกเที่ยวก็จะมีพิธีลุยไฟ พอถึงวันเก้าค่ำก็จะมีพิธีส่งเทพเจ้าที่อัญเชิญมา งานประเพณีสำคัญในอดีตงานหนึ่งของจังหวัดตรัง คืองานฉลองรัฐธรรมนูญ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆ ว่างานหลองรัฐ หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 และเลือกตั้งทั่วไปแล้ว ต่อมาในพุทธศักราช 2477 รัฐบาลจำลองรัฐธรรมนูญและมอบให้ผู้แทนราษฎรนำไปประดิษฐานณศาลากลางทุกจังหวัด เมื่อรัฐธรรมนูญมาถึงสถานีรถไฟตรัง มีขบวนรับแล้วแห่มาศาลากลาง จัดงานเฉลิมฉลอง 3 วัน 3 คืน ในงานมีมหรสพพื้นบ้าน เช่นหนังตะลุง มโนรา ปีต่อมาจังหวัดจัดงานเช่นเดิม และให้เรียกงานนี้ว่า งานฉลองรัฐธรรมนูญ โดยถือเอาวันพระราชทานรัฐธรรมนูญ คือวันที่ 10 ธันวาคม เป็นวันกลางของงาน พอถึงปีพุทธศักราช 2480 จังหวัดจัดให้เป็นงานประจำปี ต่อมาในพุทธศักราช 2484 เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง มีกองทหารญี่ปุ่นเข้ามาตั้งอยู่ในจังหวัดตรัง ทำให้งานรื่นเริงและมหรสพงดไปโดยปริยาย แต่การจัดพิธีฉลองรัฐธรรมนูญยังมีอยู่ หลังสิ้นสุดสงคราม จังหวัดจัดงานขึ้นอีกครั้งในพุทธศักราช 2489 ซึ่งตรงกับปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ พอดีกับวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคมอยู่ในช่วงเดียวกัน จึงใช้ชื่องานว่า งานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานฉลองรัฐธรรมนูญ เริ่มงานวันแรกในวันที่ 5 ธันวาคม จัดงาน 7 วัน 7 คืน สถานที่จัดงานคือบริเวณรอบศาลากลางจังหวัด มีการออกร้านของส่วนราชการและโรงเรียน จัดให้นักเรียนประกวดแข่งขันกิจกรรมต่างๆ นิทรรศการ ประกวดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ มหรสพ มีการประชันโรงของมโนราและหนังตะลุง เป็นต้น ต่อมาเพิ่มจัดงานเป็น 10 วัน 10 คืน ปัจจุบันงานนี้เปลี่ยนชื่อเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษา และงานกาชาดจังหวัดตรัง และย้ายไปจัดที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง 2 หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าทุ่งแจ้ง งานรื่นเริงประจำปีอีกงานของคนทับเที่ยง คืองานปีใหม่ จัดขึ้นที่บริเวณวัดมัชฌิมภูมิ หลังจากงานฉลองรัฐธรรมนูญมีการออกร้านขายของและมหรสพ เมื่อถึงวันที่ 1 มกราคมมีพิธีตักบาตรปีใหม่ โดยพระสงฆ์เดินลงมาจากเขาหนองยวน ต่อมาในงานมักมีเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายกัน จึงงดการจัดงานไป แต่การตักบาตรยังคงต่อเนื่อง สถานที่แล้วแต่จะกำหนด บางปีจัดบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด บางปีจัดที่บริเวณถนนวิเศษกุล หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองตรัง ปัจจุบันจัดที่สนามกีฬาถนนรัษฎา